Free Fire.
ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ตามคอนเซปต์ของ Mark AP นะครับในช่วงของวันหยุดแบบนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์แบบว่า เอ่อรีวิวของล่วงหน้ากันนะครับผมของล่วงหน้าก็เป็นช่วงของ จี เอ็ม ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับก็จะเป็นของที่ จะมาในสัปดาห์หน้านั่นเองเราเราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับที่น่าสนใจเนาะแบบไฮไลท์หลักๆนั่นเองนะครับ นะก็ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมก็กิจกรรมโบนัส top up ที่เป็นเคียวเนี่ยผมก็ได้แจกไปแล้วนะครับผมแจกไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับผมคนที่ได้รายชื่อผู้โชคดีในรายชื่อในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ประกาศไปแล้วนะแล้วเขาก็มายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เติมไปให้แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้มันมีกิจกรรม top up มาอีกแล้วครับผมเป็นกิจกรรมกระเป๋านะครับผม Bloody Wings นะครับผมซึ่งก็กติกาการแจกก็เดี๋ยวมาคุยกันที่หลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูของที่ จี เอ็ม ฝากมารีวิวก่อนเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับผมผมขออนุญาตอย่าย้ายตัวผมไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นชุดแบบชัดๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นทรงผมเนี่ยเป็นไงเป็นชุดผู้ชายนะครับผมเป็นชุดที่ อ่าอยู่ในเซ็ตหน้าปกเข้าเกมเลยนะครับผมก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยส่งทรงผมนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นหน้ากากนะครับผมหน้ากากก็เป็นแบบนี้เลยน่าจะไม่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวผมใส่เสื้อให้เลยแล้วกันนะครับเน่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเซตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรเนี่ย Iron Thrasher นะครับผม Thrasher ก็เป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็กางเกงนะครับผมกางเกงก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เน่เป็นไงผมว่าชุดนี้มันค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาแบบใส่รวมๆสำหรับเซตที่อยู่หน้าเข้าเกมเลยนะครับในส่วนของลายหน้านี่ไม่เกี่ยวนะครับผมก็เป็นลายหน้าของเอ่อตัวบูย่านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นลายประมาณนี้มีตัวจิ้งจอกนะครับผมจิ้งจอก New Age เนี่ยอยู่บน ไหล่ด้วยนะครับผมแบบลอยลอยอยู่เลยเนาะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของทรงผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชอบกันหรือเปล่าแต่ในส่วนของตัวผมเนี่ยก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะทรงผมมันถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงแล้วก็ถัดไปนะครับผมเราไปดูเซตอื่นกันบ้างนะครับก็จะเป็นเซตผู้หญิงกันบ้างนะครับผมอยู่ไหนเอ่ยเซตผู้หญิงเอ้ยเซตผู้หญิงมันไม่มีนี่หว่าท่านผู้ชมมันเป็นของแจกฟรีนะครับผมก็ไปดูกันได้เลยเนาะนะครับผมเซตต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวไหนล่ะตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นแพ็ค Burning Leo นะครับผมโคตรเท่ท่านผู้ชมกางเกงตัวนี้คือแบบ เท่จัดนะฮะดูดิ โหโคตรเท่กางเกงแบบเป็นกางเกงขัดเข่าแล้วก็เป็นลายไฟที่แบบว่าแบบมันไม่ใช่ไฟที่แบบเวอร์วังอลังการมากนะครับผมคือไฟแบบโหไฟสวยอะแล้วก็ด้านหลังก็มีแบบไฟติดลายเสื้อด้วยนะครับเน่แล้วก็ทรงผมก็คือแบบมีลายไฟเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมด้านหลังก็เป็นออร่าออกมาจากตาของอ่าลีโอนี่มันคืออะไรเสือใช่ไหมเออนั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันทีละอย่างดีกว่าไหมอันนี้ก็เป็นทรงผมนะครับผมนี่ทรงผมเนาะเดี๋ยวเราดูแบบทีละชิ้นกันก่อนนะครับทรงผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงสวยน่ารักมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ เน่เป็นไง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่เป็นไงแล้วก็กางเกงนะครับผมเอ้ยด้านหน้าอกมันเขียนว่าอะไรเนี่ย lion นะครับผม lion มันก็แปลว่า เอ่อตัวนี้ไม่ใช่แปลว่าสิงโตไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็นเสือนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงนะครับผมที่ผมบอกว่าสวยก็ถือว่าสวยมากๆเลยท่านผู้ชมกางเกงตัวนี้มันติดกับเสื้อด้านล่างด้วยนะครับผมติดกับชายเสื้อด้วยแล้วสำหรับกางเกงนะครับนี่กางเกงสวยมากท่านผู้ชมแล้วก็รองเท้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมน่าจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่เนาะก็เปิดไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เซตถัดไปนะครับผมเซตถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เดี๋ยวนะ <laughs> ตัวนี้นะครับผมเป็นเพชร Golden Raw นะครับผม Golden Raw ตัวนี้ก็ สวยเหมือนกันนะ มีทั้งหมดอ่าห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมมีเป็นลายหน้าทรงผมนะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเอง นะครับลายหน้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง แน่โคตรเท่โคตรเอาเรื่องนะครับผมลายหน้าโคตรเอาเรื่องเลยนะครับเป็นลายเจ้าป่าอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ทรงผมนะครับผมก็เป็นเหมือนกับซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับผมนี่เป็นไงเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับผมแล้วก็มีไฟออกมาจากหัวด้วยนะครับผมเป็นสมสีแดงสามารถขยับได้ดุกดิกได้ด้วยนะครับผมนะเหมือนกับมันลักษณะเหมือนแบบยังไงอะ <laughs> ลักษณะค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับผมไม่แบบไม่ดูแข็งจนเกินไปนะครับแล้วก็เสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเสื้อแบบเป็นลายเจ้าป่าแล้วก็มีรอยแผลเนี่ยแบบบาดตรงตัวด้วยนะครับแล้วก็ตรงเอ่อข้อมือก็เป็นแบบปลอกแขนนะครับผมมีแบบหืมโคตรเท่แบบออร่าสีทองออกมานะครับผมเป็นชุดเกราะนั่นเองนะฮะเน่ไงด้านหลังก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกับตัวผู้หญิงเลยนะแล้วก็มีรอยสักสิงโตนะครับอยู่ตรงหัวไหล่ด้านด้านซ้ายเลยนั่นเองนะครับแล้วก็กางเกงก็จะเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมกางเกงคือเท่นะฮะกางเกงคือแบบตรงขากางเกงมันเหมือนตัวไอ้เนี่ยตัวที่มาคู่กับ เอ็น เก้าสี่ ที่เป็นชุดสีแดงที่มาในกิจกรรมเอ่อแผ่นซีดีนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบว่ามีลายไฟด้วยนั่นเองนะครับรองเท้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเวลาใส่รวมๆก็จะเป็นตามนี้เลยกางเกงมันจะจบแค่ที่ตรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรตรงข้อเท้านะครับผมมันจะไม่ลงมาสุดนั่นเองเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดไปเลยแล้วกัน เน่อันนี้ก็เป็นสามอย่างแล้วนะครับผมเป็นสามอย่างแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองใส่เป็นชุดผู้ชายกันแบบเต็มๆไหมโอ้โหโคตรเท่นะผู้ชม โคตรเท่นะฮะอ่าโคตรเอา โคตรสวยท่านผู้ชมนะฮะ เออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมเอ้ยไม่ใช่อีกอย่างนึงสิอีกสองอย่างนะครับผมก็เป็นสัตว์เลี้ยงเลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวเยติ นะครับผมความสามารถลดความเสียหายที่รับจาก damage ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับผมก็คือจะมี cooldown ด้วยนั่นเองนะครับ นะก็เดี๋ยวเรามา up level ของมันไปเลยดีกว่านะครับผมจนแบบโตเต็มวัยไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตย้ายตัวเองกลับคืนก่อนนะฮะ อ่าจัดไปครับเลเวลสามนะครับผมเลเวลสี่เลเวลห้านี่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับจัดไปจัดไปอัพเต็มแล้วนะครับผมเป็นอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเก้าสิบนาทีนั่นเองเก้าสิบนาทีบ้าอะไรเยอะไปนะครับผมเก้าสิบวินาทีแล้วก็ได้ skin ตัวนี้มานะครับผมนี่เข้ากับคริสต์มาสเข้ากับแบบว่าคริสต์มาสอยู่นะนะครับผมนี่ท่าทางก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงน่ารักมากๆนะผู้ชมแบบปุ๊กปิ๊กมากๆอ่ะ <laughs> แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่ จี เอ็ม ฝากมารีวิวเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวคาตานะใหม่นั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็น่าจะรอคอยนะซึ่งหลายๆเซิร์ฟเนี่ยก็มาเป็นกิจกรรมแบบว่าเติมเพชรครบแล้วก็รับนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาแบบนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าโบนัส top up รอบนี้มันแค่สามวันเท่านั้นนะครับผมรอบหน้าก็อาจจะเป็นตัวคาตานะตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมาแบบมันก็มารัวๆเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมโบนัส top up นะครับผมอย่างถัดไปมันก็เออมันก็น่าจะไม่ใช่ชุดเลยนะครับผมมันก็น่าจะเป็นคาตานะเนี่ยแหละนะครับผมคิดว่านะน่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นการเติมเพชรรับคาตานะนั่นเองนะครับผมเวลาถือก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะเวลาแบบใกล้ๆนะครับผมหลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นพี่มันเหมือนคาตานะ S เลยสำหรับตัวเอฟเฟกต์นะครับผมก็คล้ายๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีออร่าแบบเกล็ดหิมะเนี่ยลอยออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงถือว่าเฟี้ยวนะครับแน่เป็นไงโคตรเท่ท่านผู้ชมด้ามจับสีขาวพร้อมกับ ตัวมีดสีแดงออร่าแบบเรืองแสงสีขาวแถมยังมีแบบออร่ารอบเป็นสีขาวๆแล้วก็มีเกล็ดหิมะโปรยรอบๆอีกด้วยนะครับผมถือว่าสวยแบบสวยจริงๆนะครับผมก็แสดงหน้าล็อบบี้ไปเลยแล้วกัน แน่เป็นไงคือแบบเฟี้ยวจัดนะครับผมแล้วก็ชุดตัวเอ่ออีกตัวหนึ่งไหนวะเดี๋ยวที่ผมจะใส่ให้ดูแบบลองแบบใส่หน้าล็อบบี้ให้ดูนะครับผมก็เป็นอ่าแบบนี้เลยนะครับผมเวลาถือคาตานะนั่นเองเนาะเป็นเกงแบบเกงรอนะครับผมลายไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับผมตัวผู้หญิงก็เดี๋ยวใส่ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวนะ จัดไป ลายหน้าแบบเปลี่ยนแบบเท่ๆหน่อยดีไหม เออเนี่ยเป็นไง แน่เป็นไงโหโคตรเฟี้ยวนะผู้ชมก็อันนี้จะเป็นของที่จะมาในอ่าสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมสัปดาห์หน้าก็จะอาจจะมีเป็นตัวคาตานะที่เป็นโบนัสโบนัส top up หรือว่ากิจกรรมเติมเพชรครบแล้วก็รับด้วยนะครับผมก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเซิร์ฟไทยจะเอาเข้ามาแบบนั้นหรือเปล่านั่นเองกิจกรรมในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อนนะครับผมน่าจะมีเป็นโบนัส top up อย่างเดียวเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อเอางี้ดีกว่ากิจกรรมการแจกของเราแจกสองรางวัลละกันนะครับผมรางวัลละเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็เป็นวันนี้เนี่ยผมรีวิวอะไรไปบ้างนะครับผมมีชุด เอ่อชื่อว่าอะไรบ้างนะครับผมก็พิมพ์คำตอบนะครับผมพิมพ์คำตอบแล้วก็ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครไว้ให้ผมแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอ่อถ้าแบบว่าอันไหนมันอันไหนมันที่มันแบบชุดมันจำไม่ได้นะครับผมก็ก็พิมพ์แบบเป็นชายเป็นหญิงอะไรแบบนี้มาก็ได้นะครับผมเป็นชุดลายไฟชายหญิงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมจุกรู